สวัสดีค่ะ ชื่อยาดานะคะ วันนี้นะคะยาดาก็ได้รับมอบหมายจากพี่เป็ดนะคะ ให้มาแชร์ประสบการณ์การขายของตัวเองนะคะ ให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านในกลุ่ม MDRT ของเรานี้นั่นเองนะคะยาดาก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่า การแชร์ประสบการณ์ของยาดาในครั้งนี้นะหวังเป็นอย่างมากเลยนะว่าจะเป็นสะพานบุญเชื่อมต่อนะคะ เป็นจุดเล็กๆนะคะที่อาจจะไปส่งเสริมไอเดียของใครหลายๆคนที่กำลังติดปัญหาอยู่ณตอนนี้นะคะ ให้ได้คลิกนะคะ ได้เคสใหญ่แล้วก็ประสบความสำเร็จไปจนถึงเป้าหมาย MDRT กันทุกคนเลยนะคะ โอเคนะคะ ส่วนโจทย์ที่พี่เป็ดให้ยาดามานะคะ ก็คือยาดามีวิธีการทำงานยังไงนะคะ ให้ประสบความสำเร็จส่งเคสได้เกือบทุกอาทิตย์แบบนี้นะคะ จริงๆแล้วสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันไม่ใช่เคล็ดลับหรือว่าเทคนิคหรืออะไรพิเศษเลยนะคะทุกคน มันเริ่มจากการที่ว่า เราเห็นจุดเปลี่ยนนะคะ เราเริ่มเห็นจุดเปลี่ยนว่าโลกของเราเริ่มเปลี่ยนไปเนาะ ทุกคน work from home นะคะ ทุกคนอยู่ในโลกออนไลน์กันมากขึ้น ทุกคนวิ่งหาออนไลน์กันหมดเลยนะคะ ดาจึงเห็นโอกาสนะคะตรงนี้นะคะว่าออนไลน์ก็กำลังที่จะมาแรงนะคะ เราก็เลยเริ่มสร้างตัวตนของตัวเองนะคะ ออกสื่อออนไลน์นะคะ แล้วก็คือเริ่มศึกษาหาข้อมูลในเรื่องของการทำเพจนะคะ การทำโฆษณานะคะ การสร้างคอนเทนต์ต่างๆนะคะ ให้กับ เพจของเรานะคะ ได้มีความน่าเชื่อถือมากยิ่งขึ้นนะคะ การสร้างตัวตนเนี่ยเป็นอะไรที่สำคัญมากๆในในโลกออนไลน์นะคะทุกคน เพราะว่า คือในโลกออนไลน์เนี่ยลูกค้าทุกคนเนี่ยคือเขามี เขามี ข้อมูลเยอะแยะมากมายที่เขาจะสามารถที่จะ search นะคะ หา ใครก็ได้นะคะ บริษัทไหนก็ได้นะคะ เอามาเปรียบเทียบกันนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องสร้างจุดเด่นนะคะ จุดขายให้กับตัวเองนะคะ การสร้างจุดยืนจุดเด่นจุดขายให้กับตัวเองเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญมากๆนะคะ ในโลกออนไลน์นะคะ คำถามนะคะ คือยาดานะคะ สร้างตัวตนยังไงในโลกออนไลน์นะคะ ก็ยาดาบอกเลยนะคะว่าอะไรก็ตามที่เราทำแล้ว คือเราเห็นคนอื่นทำแล้วมันมันเหมือนกันในในในรูปแบบเดียวกันนะคะ เราจะไม่ปังนะคะทุกคน เราต้อง สร้างตัวตนขึ้นมาให้แตกต่างนะคะ คือก่อนอื่นเนี่ย เราต้องมาเช็คตัวเราเองก่อนว่าเราเป็นตัวแทนแบบไหนนะคะ เรามีจุดยืนยังไงนะคะ เราก็จะได้ดึงดูดลูกค้าที่เป็นประเภทเดียวกันกับเรานะคะ เข้ามาหาเรานั่นเองนะคะ ซึ่งการสร้างตัวตนอย่างนี้ค่ะ มัน ทำให้เป็นตัวเองมากที่สุด ดีที่สุดนะคะ มันจะทำให้เราทำงานได้อย่างมีความสุข แล้วก็เป็นตัวของตัวเองนะคะ ซึ่งโดยส่วนตัวยาดาแล้วนะคะ ยาดาใช้การเอ่อเอาใจใส่นะคะ ยาดาไม่เคยมองข้ามเคสเล็กๆเลยนะคะทุกคน เพราะยาดาเชื่อเสมอค่ะว่าเคสเล็กๆเนี่ย ถ้าเราดูแลเขาดีๆนะคะ มันจะทำให้เอ่อ เขาสามารถที่จะต่อยอด เพราะว่ายาดาเชื่อเสมอค่ะว่าทุกคนมีสิทธิ์ที่จะพัฒนาตัวเองให้เติบโตขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นเคสเล็กๆในวันนี้เขาอาจจะเป็นเคสใหญ่ให้กับยาดาในวันข้างหน้าก็ได้นะคะ ยาดาก็ทำแบบนี้ค่ะ วนลูป ทำซ้ำๆ ทำต่อเนื่อง ทำไปเรื่อยๆนะคะ การที่เราให้ลูกค้าด้วยความจริงใจ เราคุยกับเขาด้วยความ เอ่อ เปิดใจ คุยเงื่อนไขกับเขาแบบจริงใจนะคะ มันก็ทำให้ได้ใจเขากลับคืนมา แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือการสร้างตัวตนแบบนี้ค่ะ มันทำให้เราได้สร้างมิตรภาพนะคะ ที่เกื้อหนุนกัน บางสังคมอาจจะไม่มีนะคะ แต่อาชีพประกันเนี่ยเป็นอาชีพที่ได้พบปะผู้คนมากมายหลายอาชีพมากๆ ไม่ว่าจะทนายหมอ แม่ค้านะคะ ประชาชนทั่วไป ทหารตำรวจนะคะ ทุกคนนะคะ เพราะฉะนั้นเราได้สร้างเครือข่ายที่ ค่อนข้างใหญ่นะคะ แล้วก็เป็นประโยชน์กันมากๆนะคะ ที่เราได้ช่วยเหลือกันแบบนี้นะคะ ก็ อยากให้ทุกคนนะคะ ต่อยอดตรงนี้นะคะ ไปสร้างตัวตนของตัวเองให้เป็นตัวของเรานะคะ อาจจะศึกษานะคะจาก หลายๆคนนะคะ ที่เขาประสบความสำเร็จแล้วนะคะ อย่างตัวยาดาเองเนี่ย ยาดาเอาตัวเองนะคะ เข้าไปอยู่ในกลุ่มเพจปิดนะคะ ที่ถามตอบเกี่ยวกับปัญหาประกันนะคะ ในกลุ่มนั้นนะคะ มันจะเป็นกลุ่มปิดที่เราเนี่ยสามารถที่จะเข้าไปแล้วก็ ขอขอเข้าไปนะคะ เพื่อที่จะไป คือมันสามารถเรียนรู้ได้นะคะ เราหาผู้มุ่งหวังในนั้นก็ได้นะคะ แล้วก็ได้เรียนรู้หลายๆอย่างจาก ยอดมนุษย์นักขายนะคะ ต่างค่ายนะคะ เพื่อนๆยอดมนุษย์นักขายต่างค่ายของเรานะคะ เขามีวิธีการขายยังไง เขาทำยังไงนะคะ ให้ปิดการขายได้นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ทุกคนการสร้าง attitude แล้วก็มุมมองให้มันอยู่ในหัวของเราเองเนี่ยแหละค่ะ เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆว่า มนุษย์ทุกคนที่เราคุยด้วยเนี่ย จำเป็นนะคะ มีความจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องมีประกัน การที่เราสร้างความเชื่อแบบนี้ให้กับตัวเองแล้วนะคะ มันก็จะทำให้เรามีความรู้สึกว่า เราต้องคุยนะ มันเป็นสิ่งจำเป็นนะ เราต้องพูดกับเขานะ เราต้องบอกเขานะ ถ้า ถ้าเรารักเขาใช่ไหมคะ เรามีความปรารถนาดีกับเขาใช่ไหมคะ เราก็อยากจะส่งต่อสิ่งดีๆให้กับเขา พอเราส่งต่อสิ่งดีๆให้กับเขา พลังงานสิ่งดีๆตรงนี้ค่ะ ที่เรามีความปรารถนาอยากให้เขาได้สิ่งดีๆจากเราไป มันก็จะส่งถึงเขา เขาก็จะสัมผัสได้ เพราะฉะนั้นการปิดการขาย ด้วย อะไรที่มันง่ายๆแบบนี้ค่ะ มัน ทำได้ทุกคนนะ ยดาเชื่อว่าทุกคนทำได้นะคะ ยดาใช้หนทางนี้แล้วก็เวนี้ที่ที่ยดามีความรู้สึกว่าเราทำแล้วเรามีความสุขนะคะ เรา ทำแล้วเรารู้สึกภูมิใจในอาชีพนี้นะคะ แล้วก็มีความปิติใจทุกครั้งที่ลูกค้าชม แล้วลูกค้าบอกต่อนะคะ และสุดท้ายนี้นะคะ ยดาก็ ขอให้เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนนะคะ ที่อยู่ในกลุ่ม MDRT นี้นะคะ ทุกท่านนะคะ ประสบความสำเร็จนะคะ ปรารถนาที่จะติด MDRT ก็ขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จ ถึงเป้าหมายได้ เร็ววันนี้นะคะ สมปรารถนากันทุกคนนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขในการขายนะคะ ให้ก่อนรับเสมอนะคะ แล้วก็เรานะคะจะได้ ผลลัพธ์นะที่มากกว่าการขายประกันแน่นอนนะคะ ก็เอาใจช่วยแล้วก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ เป็นกำลังใจให้ตัวเองด้วยนะคะ ก็เหลืออีกยาวไกลเลยนะคะ อะไรก็เกิดขึ้นได้นะคะ ทุกคนมีความเชื่อก่อนนะคะ ทุกคนมีความเชื่อก่อนว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้ เราต้องมี attitude ที่บวกๆไว้นะคะ ยิ่งตอนนี้เศรษฐกิจ ก็ ย่ำแย่อยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องมีพลังบวกๆนะคะ ก็ขอเป็นอีกหนึ่งพลังบวกนะคะ ที่จะไป ส่งเสริมแล้วก็เป็น จุดต่อยอดนะคะ ให้ทุกคนนะคะ ได้ไปถึงจุด MDRT กันทุกคนนะคะ สำหรับวันนี้ ยาดาต้องขอขอบคุณพี่เป็ดแล้วก็ทุกๆท่านมากๆเลยนะคะ ที่ให้โอกาสยาดามา แชร์นะคะ ประสบการณ์ตรงนี้นะคะ ถึงมันจะเป็นจุดเล็กๆนะคะ ยาดาก็เชื่อว่าใครหลายๆคนที่ยังหาความรู้ในเรื่องของออนไลน์อยู่นะคะ ก็ อยากจะสอบถามเพิ่มเติมก็หลังไมค์มาได้นะคะ ทุกคนยินดีที่จะ แนะนำบอกต่อกันนะคะ อะไรที่ยาดาพูดไปไม่ครบนะคะ ก็ ถามได้นะคะ มีความสงสัยตรงไหนก็ถามได้นะคะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย